ผู้เฒ่าผู้โถมาหมดครบผลแล้วนะฮะ บรรยากาศงานมั่นนะครับหลานสาวนะครับ คุณจิกตังเพื่อนกันนี่แหละที่เป็นญาติกันนะครับพี่น้อง นี่ก็นี้ก็ช่วงรอก็ได้กินดื่มไปนั่นนะก่อนเนาะแม่นั่งตากแดดจังหน่อย ช่วงรอกอะ เราก็นั่งกินดื่มนะรอดองอยู่นะ นะฮะธรรมชาตินะธรรมชาตินะ นักแสดงทุกคนไม่ต้องเก่งนะเอาธรรมชาตินะ เอาเป็นธรรมชาตินะจะไปลงไทยบ้านภาคห้า นั่งเหยียดขาใส่ลอยใส่แร่พี่น้องเอ้ยถ่าดอง ถ่าดองถ่าดอง
เหยียดขาใส่ลอยใส่แร่
นี่นะ นี่ถ้าผู้ขาที่ดี
หันหน้ามาใส่
นี่ได้พี่น้อง
ก็ยังมองกล้องเต็ม
แม่ป่าแม่ย่ายข่อยจริงจังมันบ่ลงมันว่า มึงลงรถเอาลงรถมันว่า ถ้าเอาบรรยากาศ อืมงานรอดองนะ เรียกว่ารอรอดองอยู่ กินดอง จริงจังนะ เขาไม่ถ่ายแล้วก็ถ่ายเขานี่แหละ หาดองเนาะหอดสมเด็จแล้วเนาะ อืม ผมบอก แม่คือเสียงเงียบแต่บ้านนี้ บัดกล้องมากคือเสียงเงียบวะ เอาสาวสวนยางคือบ่ไหลลังเถื่อป่ะ สาวสวนยางก็นั่นไหลแท้ โอ้สุขใจ สาวสวนยางมันผู้ใดไง สาวสวนยางมันผู้ใด โอ้เออเอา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 
อันนี้สุขใจ
ไปลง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 
รายงานคุณตัวค่ะ
ค่อยลงค่อยลงค่อยลงเออเพิ่นเป็นเจ้าโคตรใหญ่ เจ้าโคตรใหญ่มาถาดองทางสมเด็จเนาะ เออทางศาสขัน อ่า นะฮะรอ รอลดค่าดองนะไม่ใช่เพิ่มค่าดองนะ
รอรถดองค่ะ
คือหนวดจะกู้โจ๊กอย่างไอ้โจ๊กมากลดค่าดองอย่างเดียว
ตกลงยังไง
ซ้อมคำเบาไว้เด้อเพิ่นแต่งกันสองคนนี่ <laughs> เจ้าคือบ่เดิมมันว่าดิมันจังคำเบาหลายมันว่า <laughs> แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะพี่นะ <laughs> บ่แม่นสิลดลดลดเด็กเขาเจ้าวะ <laughs> เอาสิลดมามันแล้วง่ายๆบางที <laughs> มันไปบอกขดองยายเปียกให้โจก ไปลดขดองไงเขาเจ้า <laughs> ลิตน มันลิตนลิตนนะนอนมันมีพอมีแม่อันวะ โอ้ยหาเด้อพี่น้องเด้อ อืมคู่โจกกันแล้วรถอืม อืม แกนมันลอยหนึ่งนี่ละ มันมาซานะผู้บ่าวกับผู้สาวก็มาก่อนเนาะ เต็มตัวมึงใหญ่เนาะ มึงใหญ่เนาะ
เบิ่งหลาย
เบิ่งหลายขอบคุณหลายๆที่แชร์ครับที่กดติดตาม
ติดตามเพจนะ
เอื้อยเด้อพี่น้องอ่ะสมัยอยู่ พัฒนาการนำกันนี่โว้ย
ตั้งแต่สมัย
อย่าบอกอย่าให้พูดเลยต้องฮิ้วอย่างเดียว <laughs> จะกินยังพี่นาง
นี่กินเบียร์
เบียร์บ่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  พอกินหลายขวดแล้ว <laughs> พี่น้องพี่น้องอ่ะ เอาบรรยากาศเพื่อนๆนะ พยาบาล เขาละนั่งเฮี้ยงกำลังซอง นั่งเฮี้ยงกำลังซอง มันนั่งเฮี้ยงกำลังซองข้างใน โอเคครับ รอดอง ตอนนี้ก็ น่าจะใกล้แล้วล่ะ ต่างนะ เพิ่นเคยมาอยู่มาแมนบ่ เพิ่นเคยมาอยู่ เคยมาอยู่เนาะอันนี้เจเสิร์ฟดีดี
เสิร์ฟอาหารบอก
หอมแดง
แดงกระเทียมพริกแห้ง
ครับพาเพื่อนไปดูอาหารงานแต่งนะอาหารงานงานวันมั่นนะฮะเพื่อนๆ โอ้โห ต้มปอดต้มไตร อืม เมนูต้มนะเชฟเกาะนะ เชฟเกาะพ่อเจ้าบ่าวก็นั่งอยู่ไกลๆเนาะ อันนี้ก็เป็นต้มนะ นี่เป็นต้ม ถาดองเนาะถ่ายเนาะ มาถาดองเนาะ ฮัลโหล โอ้ย เป็นถาดองอยู่พี่น้อง อ่ะบรรยากาศเพื่อนๆนี่เพิ่ง ระหว่างรอนะฮะ เป็นงานมั่นนะครับ อ่าดองมาห่อเลยได้พี่น้องบานนี้เด้อ แม่ผู้บ่าวผู้สาวกับมี่บานนี้ดองข้าง ใช่เพิ่นบ่ กินข้าวก่อนบ่เฮ็ดจังได บ่ กินข้าวซะก่อนเนาะ ทั้งโต๊ะนั่นล่ะ ทั้งโต๊ะนั่นล่ะ หาแล้วกินไม่ดองได้บานนี่เด้อดองมาเลยเด้อ ผู้บ่าวกับมี่ไหม น้ำทั้งหลังเด้อดอง เตียงเตียงเตียงเบิ่งนั่นน่ะ หามามาพี่หามาพี่ หาพี่พอพอ นั่นแหละติงเบิ่งเด้อเบิ่งน้องเบิ่งเด้อเข้าห้องน้ำบ่ล่ะนั่น ไม่ได้ยองถ้าเขา เบิ่งเตียงเตียงเบิ่งเบิ่งดองนะเตียง เบิ่งดองนะบักลาเขาน้ำก่อนเด้อนั่นผู้บ่าวนั่น <laughs> ไฟนี่มันมีแม่มันมีพอไปเบิดล่ะ นี่แหละแม่ที่แท้ทรู
แม่ใหญ่สินั่งบ่ได้ล่ะเด้
ยืนผูกรถแม่เอ้ยนั่งไม่ได้ก็ได้
มันเอาโต๊ะมา
ยืนผูกเอา นั่งไม่ได้ก็ยืนเอา เดี๋ยวได้วันไหนที่เรานี่เรายังเราคอบ่ บ่ไม่ไม่มันจิรุดเดี๋ยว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  โอ้หยาดเฮียเลยพี่น้อง นะฮะ บ้านนะครับ นั่นคือเพื่อนเจ้าสาว
อย่าบอกเรื่องบ่ดีกัน
บอก
เท่าไหร่สดได้สูสูเนี่ยยูทูบเบอร์ว่าตายเฮาเหรอเด้อแต่บอกแต่แนวงามๆมวนๆเด้อบัด
<laughs> ยืมเบิกกับเมา <laughs> เมาได้สัว
เปล่าเปล่าเปล่าหยุดไว้ก่อนเข้าร้าน นั่นเองพ่อจะสาวก็ได้ ได้พ่อเจ้าสาว พ่อ
พ่อเจ้าสาวกับผมยาวๆนี่ล่ะมันแม่ดอง ผู้ผมยาวๆนี่ล่ะ ผมเพิ่นยาวๆดอก เพิ่นนั่น อืม <laughs> อันนี้เจ้าโคตรใหญ่นะพี่น้องนะมาบังกล้องเธอเลยอยู่นี่โคตรอีหลีเจ้าโคตรเจ้าโคตร แขกผู้ใหญ่ แขกผู้ใหญ่ ใช่ใช่ใช่ อืม เพิ่นสิบอกขะดองกันนะพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นสิบอกขะดองเพิ่นเพิ่นเรียกว่าเสียกินข้าวก่อนแต่ว่า เพิ่นสิเว้าให้มันมันแล้วนี่นะให้พิธีมันแล้วแล้วก็ อ่าจังสิกินข้าวนะนั่นก็คือประเพณีอีสานเฮา นะฮะ เอิ้นผู้เฒ่าผู้โถมาเว้ามาต่อขะดองกัน ค่าดองก็ค่าสินสอดนี่แหละฮะ นะครับ ครับเพื่อนๆครับผิดคลิปกับหลังเปเป กับคนสวยหลังเปเปของอีหนวดนี่แหละพี่น้อง มันไม่ยอมไม่กล้ากินเหล้าไขความปาก มันกลัวมันได้ผัวพี่น้อง
เพราะว่าผู้ใดกินไข่ไข่
อ่า
คนต่อไป
คนจะได้สามี
แต่ไม่รู้จะได้แต่ง
เจ๊กินก่อนเพื่อนเลย จะได้สามี
ได้สามีแต่ไม่รู้ว่าจะได้แต่งหรือเปล่า
อ๋อ พอกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องปุ่นปุ่นปุ่นอยากได้แห้ง เกือบรวดโว้ย เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ พิธีขอหมั้นสาวแบบอีสานนะครับ